Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้าทำให้แผ่นดินไหว สดุดีบทที่ 18 ข้อที่ 7 แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของภูเขาก็ไหวหวั่นและสั่นสะเทือน เพราะพระองค์กริ้ว ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทุกอย่างอยู่ภายใต้พระเจ้า และพระองค์ทำให้เกิดแผ่นดินไหวตามจุดประสงค์ของพระองค์ มนุษย์ต้องตระหนักว่าตนเองไม่สามารถควบคุมอะไรได้ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหว ไม่สามารถช่วยตนเองให้รอดพ้นจากแผ่นดินไหวได้ พระเจ้าใช้แผ่นดินไหวเพื่อสำแดงพระพิโรธต่อศัตรูหรือความชั่วช้าของมนุษย์ในเมืองและโลกนี้ เขย่าความเย่อหยิ่ง ความมั่นใจ และความโง่เขลาของมนุษย์ให้พังทลายลง เพื่อให้พวกเขาถ่อมใจลง และแสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้ วันนี้เรานมัสการ ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าผู้ทำให้เกิดแผ่นดินไหว เราจะต้องถ่อมใจต่อพระองค์ด้วยการยกย่องพระเจ้ามากกว่าทุกสิ่ง นมัสการพระเจ้า ไม่นมัสการเงินทอง ยำเกรงพระเจ้ามากกว่าเกรงกลัวมนุษย์ เชื่อฟังทำตามพระคำของพระเจ้ามากกว่าทำตามใจตนเอง อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้ามากกว่าอ้อนวอนมนุษย์ เพราะความรอดจากแผ่นดินไหวขึ้นอยู่กับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ